ครับ เนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เสียงมันไม่มาเนาะ วิดีโอนี้นะครับก็เลยอยากจะ ทำมา เพื่อ test เสียงนะครับ เออว่า ใช้ได้ไหมนะครับโอเค ก็ เนื้อหาหัวข้อที่อยากจะพูดถึงในวิดีโอนี้นะครับก็คือ สร้างเกมของตัวเองแล้ว แล้วชนะ ก็พอก็เพียงพอที่ที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถชนะในเกม ในเกม forex นี้ได้นะครับในการเทรด forex ได้นะครับ สร้างเกมของตัวเองให้ชนะเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า ถ้า คือคือหลายคนนะครับมัวแต่ไปมองหา เครื่องมือที่มัน เครื่องมือศักดิ์สิทธิ์นะครับเครื่องมือที่แบบ จะทำให้เราไม่มีทางแพ้เลยเนี่ย นะครับ ขออนุญาตเปิดออเดอร์ก่อนนะ ออเดอร์ก่อน เปิดไปเลยไม่เป็นไรนะครับเปิดไปเลย โอเค วาง stop loss ไว้ที่ข้างบนเนาะ แล้วก็ take profit ที่ ตรงนี้ อ่าพูดต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับว่าเออผม ตรงนี้ผมใช้หลักการอะไรยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้ครับก็อยากแค่อยากจะพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ วิธีการแบบยากมากมายนะครับ อ่าหรือเครื่องมือที่หรือไม่จำเป็นอ่าหรือเครื่องมือที่มันยากๆอ่ะเครื่องมือที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยเครื่องมือที่เห็นคนอื่นเขาทำได้แล้ว แล้วเราก็อยากได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่าจริงๆแล้ว คือคือ เมื่อก่อนผมเคยพูดว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจเครื่องมือที่เราใช้จริงๆแล้วแล้วเราต้องชนะอะไรเงี้ยนะครับ ในความหมายของผมตรงนั้นก็คือ ใช่ครับถูกต้องเราต้องใช้เข้าใจความเครื่องมือที่เราจะใช้แต่เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง ยากมากมายไม่จำเป็นจะต้องซับซ้อนสุดยอดอะไรเงี้ยนะครับ หรือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีใน ในตลาดเนี่ยที่มันมีในเครื่องมือในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ให้เราใช้เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจเอ่อ indicator ทุกตัวไม่จำเป็นเลย นะครับเพราะว่า ผมก็เห็นคนที่ เอาชนะ คือได้กำไรจากตลาดนี้บ่อยๆเป็นปกติ นะครับจาก เครื่องมือที่มันง่ายๆเช่นเส้นเส้นค่าเฉลี่ยเส้นเดียว ก็ทำได้อย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะอย่างเงี้ยวางแค่แนวรับแนวต้านง่ายๆนะครับ เราก็เล่นเขาก็เขาก็ชนะได้ กันแบบ เยอะแยะ บ่อยๆเห็นกันบ่อยๆนะครับ ดังนั้น ในวิดีโอนี้อยากพูดก็คืออ่าอยากพูดแค่แค่นี้ครับว่า ถ้าเรา เราหาวิธีสร้างเกมของเรา ที่ เกมของเราเนี่ย กฎกติกาของเราเนี่ย มันทำให้ เราชนะเราได้เปรียบนะครับ เช่นอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สร้างกฎกติกาขึ้นมาซึ่ง ซึ่งคิดว่ามันเป็นเกมนะครับมันเป็นเกมคือมัน มันมีแพ้มีชนะมันไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยเราจะต้องชนะทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ เรากำลังตอนนี้เรากำลัง เรากำลัง ก็ไม่ได้สู้เนาะ แต่แต่เรากำลัง เข้ามาแข่งในใน ในสนามที่ตอนนี้คนทั้งโลกเขาก็สร้างกติกาของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็แข่งเพื่อเพื่อให้ตัวเขาชนะ มันเป็นการแข่งในเกมใครอยู่ในเกมของตัวเองได้ ทำตามกฎกติกาของตัวเองได้ ได้ได้อย่างมีวินัยได้อย่าง รอบคอบได้อย่าง ได้อย่างดี นะครับไม่เล่นนอกเกมเงี้ย สุดท้ายคนนั้นมันก็จะชนะ ในเกมนี้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นนะครับไม้นี้ไม้นี้เนาะผมก็ สร้างเกมเนี้ยขึ้นมาโดย กำหนดกติกาว่าผมจะดูใน time frame ใหญ่ก่อนนะครับว่าตอนนี้ราคามันเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ดูแล้วราคามันกำลังติด ติดแนวต้านแถวนี้ นะครับอ่าใหญ่กว่านี้ อย่างเงี้ยครับ รับ ตรงนี้รับ ตรงนี้ต้านนะครับผมถือแนวเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้านนะครับแล้วก็ได้เส้น เอ็ม เอ หกสิบ อีกเส้นมาช่วยนะครับว่า ตรงนี้เป็นแนวต้านเลยนะครับแล้วก็ราคาปิดตรงนี้มันไม่เกินเนาะผมก็รอ ลงไปดูรายละเอียดใน time frame ที่เล็กลงนะครับ รอดูว่า ตัว ตัวราคาเนี่ยมันมี action ยังไงนะครับ ถ้ามันกลับตัวลงมาได้นะครับมันกลับตัวลงมาได้ เราก็ เข้าเล่นนะครับ ซึ่งดูตรงนี้เออ สามแท่งนี้เนี่ยมันมันดูเป็นสัญญาณกลับตัวเนาะผมก็เลยเล่นนะครับอ่าแต่ว่าเวลาเล่นตรงนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงก็คือมันก็จะมี ตรงนี้เป็นแนวต้านอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแนวต้านอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าราคาเออมันปิดทะลุผ่านตรงนี้ลงมาก็จะสบายใจนะครับปั๊บทะลุลงมาตรงนี้ก็ ถ้ามีแท่งยาวเลยก็จะเลื่อน stop loss ลงมา เลย นะครับ แล้วก็นั่งรอไปให้ถึง จุดตรงนี้นะครับ โดยที่ จุดแถวเนี้ย ได้กำหนดมาจาก คือตอนนี้ผมกำลังเล่นในใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ผมแค่เข้าไปดูรายละเอียดใน ในห้านาทีเท่านั้นนะครับอ่า นั้นตอนนี้ ผมก็เอาแค่เอาแค่ช่วงนี้มันย้อนกลับ ประมาณนิดหน่อยพอนะครับ เมื่อกี้วัดที่นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเผื่อไว้ประมาณเท่าๆเนี่ย นะก็ถ้าย้อนกลับมา ใน ในในสถิติในความคิดความรู้สึกคือตรงนี้มันกลับมาแน่นอนนะครับ ถึงค่อนข้างจะถึงชัวร์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยก็เลยตั้งไว้แถวประมาณนี้นะครับ โอเคซึ่งซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการ เก็บรวบรวมสถิติ วางแผน นะครับว่า ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ ลักษณะไหนที่ที่ผมจะได้เปรียบนะครับ เช่นตรงนี้ นะ ทำไมต้องวาง stop loss ประมาณนี้ไม่ติดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บวก spread ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ ที่ตั้งตรงนี้ลงมาก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ เอาประมาณเท่าเท่านี้ นะครับ เท่าเท่าที่ตี Fibo วัดเมื่อกี้แหละอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โดยทั่วๆไปแล้วกลับมาดูดีกว่าทั่วๆไปแล้วถ้าชนอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็ชนแนวเดียวเนาะไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะมีกลับตัวลงมา มันก็จะก็จะถึงแน่ๆนะครับอ่า ก็จะถึงแน่ๆครับ อืม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เนาะ อ่า เดี๋ยวลองให้ดูตรงนี้ นี่ใช่ไหมก็ถึง ถึง ตัว หกสิบเอ็ดจุดแปด เมื่อกี้ นะครับ เพราะนั้น ก็เลยมั่นใจว่าเออกลับตรงเนี้ย ถ้าใน ลักษณะนี้ถ้าถ้ามันกลับจริงนะครับเช่นถ้าราคา ตรงนี้มันลงมาอีก อ่ามันปิดแถวนี้อะไรเงี้ยนะครับ มันกลับจริง ผมก็น่าจะชนะได้ค่อนข้างแน่อะไรเงี้ยนะครับ อ่าลักษณะลักษณะประมาณนี้นะ ลองมาดูรายละเอียดใน time frame เล็กนะครับ ก็คือ อ่า จริงๆควรรอให้ให้มีราคา ปิด เนี่ยทะลุอันนี้ลงมาก่อนเนาะ โอเคอันนี้ เอ่อยอมรับว่าเข้าเร็วนะครับ เพราะว่า ช่างเถอะนะเพราะอะไรก็ช่างผมเถอะนะ ยอมรับว่าเข้าเร็วไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ขอให้ มันไม่โดน stop loss ตามแผน แล้วก็ลงมา ตามแผน แค่นั้นพอ นะครับ ช่างมันเนาะแล้วประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว อาจจะหยุดหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอ่อถ้ามันทะลุลงมาแล้วก็ ไปได้เนี่ย หรือว่ามันขึ้นไปโดน stop loss เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ สรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือ อ่าจริงๆแล้วเราเราเราไม่จำเป็นต้องสร้างใช้เครื่องมืออะไรยุ่งยากมากมายนะครับ เราแค่กำหนดกติกาของเราที่ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถชนะ ในเกมนี้ได้ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง มีอะไรยากเย็น มากมาย เนาะ เรา เราใช้วิธีง่ายๆ ยิ่งง่ายยิ่งดีครับผมยืนยัน ยิ่งที่ยิ่งที่วิธีเนี่ยมันไม่ ไม่ทำให้เรากดดัน ไม่ทำให้เราเครียด ก็จะยิ่งดี นะครับ ลองหาวิธีของตัวเอง ลองสร้างกฎกติกาตัวเอง สร้างเกมของตัวเองให้เราให้ให้ชนะ นะครับ ให้ชนะได้ ชนะในระยะยาวได้อะเอางี้ดีกว่านะครับ ก็จะทำให้ เราอยู่ในเกมนี้ ทำกำไรจากตรงนี้ ไปได้ ยาวๆนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวรอดูผลกัน กลับมานะครับ ก็ โดนนะครับ โดน stop loss ไป มัน มันไม่เบรกลงอ่ะ อืม เนาะ ก็ถือว่า อ่า อันนี้ใจร้อนไปนิดนึงนะครับ ก็ ยอมแพ้นะครับ ยอมแพ้ อ่า ใน อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็ยังถือว่าติดต้านอยู่ แล้วก็ถ้ามันกลับลง ชนะลงมาตรงนี้ ก็อาจจะหาจังหวะ หาจังหวะเข้ามาทำใหม่อะไรเงี้ยนะครับ อ่า แต่ก็ยืนยันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผม ผมชนะแน่นอนนะครับ อ่า ปกติไม่ไม่ค่อยได้ลงมาเล่น time frame เล็ก ห้า นาทีนะครับ ถ้าถ้าจะเล่นลักษณะนี้ผมจะเล่น หนึ่ง นาทีไปเลย หรือไม่ก็ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ที่บอกว่าชนะแน่ก็แกล้งโชว์นิดหน่อยนะครับก็ก็มีอะไรเงี้ยนะครับเออ นี่เกือบถึงแล้วนะครับ อ่า มี อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ คือจริงๆแล้วมันก็มีแพ้อย่างเมื่อกี้บ่อยๆนะครับ บ่อยๆ ไม่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ อะไรเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ขอให้ มันชนะเพียงแต่ไม้นี้ที่เล่นให้ดูเนี่ยมันแพ้แค่นั้นเองนะครับ เออ ให้ระยะยาวมันชนะ ให้วิธีการมันได้เปรียบนะครับอ่าแค่นั้นแหละ ง่ายๆ ตามวัตถุประสงค์ของของวิดีโอนี้นะครับ ง่ายๆ ก็คือแค่นี้เลย นะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งก็คือเล่นในเกมของตัวเองนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราต้อง ออกแบบเกมของเราออกแบบกฎกติกาของเราให้เราเนี่ยได้เปรียบ คู่ต่อสู้ ได้เปรียบไม่ใช่คู่ต่อสู้ ได้เปรียบ กับตัวราคาเนี่ยแหละนะครับ ได้เปรียบกับจิตใจของคนทั่วโลก กับความคิดของคนทั่วโลกเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ อะไรก็ได้ วิธีอะไรก็ได้ ง่ายๆที่มันเอ่อเราเล่นแล้ว แล้ว สุดท้ายแล้วเราเราสามารถชนะได้ ในระยะยาวนะครับ แค่นั้นได้หมดนะครับ อย่างตัวอย่างก็คือ ที่ที่เล่นวิธีนี้ให้ดูก็คือ เพราะว่าคราวที่แล้ว วิดีโอที่แล้วที่เสียงมันไม่มีนะครับ ผมใช้ผมแนะนำวิธีนี้ไปก็คือ เวลาที่ราคามันมาติดแนวต้านใน time frame ใหญ่ถูกไหม ติดแนวต้านใน time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็ ลงไปดูรายละเอียดใน time frame เล็กนะครับ ว่าถ้าเกิดมีการกลับตัวดีอ่ามันมีการกลับตัวมาอย่างนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า อ่าน่าจะไปได้ก็เล่นนะครับอ่าโดยที่ถ้า stop loss เมื่อกี้นะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คือ ผมตั้งไว้ประมาณ นี้นะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบนะครับ แต่ถ้ามันได้เนี่ย ผมจะได้ประมาณ แถวๆนี้เนาะเมื่อกี้เนาะประมาณสองร้อย ยี่สิบนะครับ ก็จะได้แบบหนึ่งเท่ากว่า งั้นครั้งนี้แพ้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าครั้งหน้าเนี่ย ก็จะ ก็จะได้คืนบวกกำไรนะครับ ถ้าแพ้อีกที เราเล่นได้อัตราเดิมสมมุตินะครับ วันนั้นก็ยังเท่าทุนนะครับ เพราะนั้น มันมันไม่มีปัญหาเลย นะครับ ด้วยด้วยวิธีการแบบนี้อะไรเงี้ย มันก็เลยผมก็เลย ก็โอเคครับ stop loss ก็ stop loss เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำผิด เอ่อยอมรับว่าผิดนิดหน่อย ตรงที่ใช่แล้วมันมีแนวมันมีแนวนี้อยู่ ซึ่งแนวนี้เนี่ยเมื่อกี้มันยังไม่ผ่านเนาะมันยังไม่ผ่านนะครับ แล้วพอมันลงมามันไม่ผ่านเห็นไหมมันเด้งขึ้นไป ตรงนี้มันทะลุใช่ไหมครับ แต่กลับมาติดแนวเดิมที่ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านแล้วมันก็เด้งขึ้น ลักษณะนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายอมแพ้ เพราะว่าหนึ่งอาจจะเร็วไปนิดนึงสองมันก็แพ้ได้เป็นเรื่องปกติไม่เนาะประมาณนี้นะครับ แพ้ได้เป็นเรื่องปกติ โอเคไงวิดีโอสั้นๆนะครับ อันนี้นะครับ เรื่องที่อยากพูดก็พูดไปแล้วนะครับ ก็คือวางแผนเล่นในเกมของตัวเอง แล้วชนะได้ในระยะยาว ถือว่าประสบความสำเร็จไม่จำเป็นจะต้องเล่นอะไรยากๆนะครับ ขอให้กล้ากล้าที่จะทดสอบกล้าที่จะเล่นก่อนนะครับ อย่าตามหาเครื่องมือที่ที่ไม่มีวันแพ้ เพราะเราก็จะไม่มีวันเจอนะครับ ใช้วิธีการง่ายๆกำหนดวิธีการง่ายๆที่มันเหมาะกับตัวเอง แล้วก็เล่นไปตามนั้น เน้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะจากกัน แค่นั้นพอนะครับ โอเค ไงวิดีโอนี้นะครับ ก็สั้นๆนะครับ สิบห้านาที สิบหกนาทีนะ แล้วก็แพ้โชว์ด้วย แพ้โชว์ให้ดูด้วย <laughs> นะครับ ก็โอเค ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมีจังหวะได้เล่นใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแล้วแต่อารมณ์แหละ ถ้าอยากอัดก็จะอัดมาให้ดูนะครับถ้าขี้เกียจอัดก็ก็ไม่อัดนะครับ เพราะว่าเวลาอัดแล้วเดี๋ยวมันต้องนั่งรอ นั่งรอก็ ถึงจะพอสวิดีโอไว้นั่งรออะไรเงี้ยครับ มันก็ใช้เวลาใช้เวลากับตรงนี้พอสมควรนะเพราะผมก็ต้องทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะไหนจะต้อง create เรื่องเรื่องดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับ มาทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยนั้น แล้วแต่ลมนะเออโอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่ดูมาเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะครับรวยๆครับสวัสดีครับผม